รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เออบรรเลง บรรเลง
ฮะ
ว่างไหมมาออกกำลังกายกันเว้ย
ทำงานจะมาชวนออกกำลังกายอะไรอ่ะ ออกกำลังกายอะไรพี่
นี่ไงตีแบต
ฮะ ตีแบด
จ้า
นี่ตลกใช่ไหมเนี่ย
เข้าแถวเลยไอ้บรรเลงไอ้บรรลัย
บร
บรรเลงกับบัวขาว
บรรเลงบัวขาวครับ
เออบรรเลงกับบัวขาวนี่เราจะเปิดร้านแล้วเนี่ยมีความพร้อมหรือยัง
มีครับ
เอาละในเมื่อพร้อมความพร้อมพร้อมแล้วเราจะเปิดร้านทั้งหมดแถวตรงสูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำปฏิบัติ แถวตรง หัวแถวนับ หัวแถวนับ ไม่ได้ยินเหรอบอกว่าหัวแถวนับ
ก็แล้วทำไมผู้จัดการไม่นับล่ะครับ
ใครบอกแก
ผมเนี่ยบอกเพราะผู้จัดการอยู่หัวแถว
ก็ได้ถ้างั้นนับจากท้ายแถวมาหัวแถว
เออ
โอเคนะ
ครับ
นับจากท้ายแถวไปหัวแถวนับ นับจากท้ายแถวไปหัวแถวนับ ทำไมไม่นับ ไม่ได้ยินเหรอ
ผู้จัดการอะทำไมไม่นับ
ทำไมทำไมต้องเป็นฉัน
อ้าว ก็ก็ผู้จัดการอยู่ท้ายแถว ไม่น่าตีถ้าผมบางเลยเลย
โอ้โห ไป
โอเค
ไป
ตีซะเซลล์ผมตายหมดแล้ว
ครับ ตั้งแต่รถเครื่องล้มนี่ไปเยอะเหมือนกันนะครับผู้จัดการครับ
ใช่ตอนล้มหัวไถไป
แพ้วัคซีนแพ้วัคซีน
พูดเล่นเพื่อนเล่นเหรอ
ตามผู้จัดการได้ไงวะ
ทั้งหมดแถวตั้ง ในเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะเตรียมตัวปฏิบัติแล้วเราก็จะเปิดร้าน
ครับ
ครับ
แล้วไอ้มุมประทับใจไอ้ความประทับใจให้กับลูกค้าเนี่ยที่ฉันให้ไปน่ะเป็นไงเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหน
นี่ครับพัมพาม
มุม
มออุมอมุมปอรออะประทอไม่หันอากาศบอไม้ทับจอสระไอใจมุมประ
รวมเป็น
ไม้ประทับจุม
นี่มุมประทับใจ นี่ด้านนี้ครับตั้งโซฟีไว้ให้
โซฟา
แต่ให้นั่งฟรีครับ
ฮะ
แต่ให้นั่งฟรี
โอ้ยถูกใจมาก
ได้รางวัลนะ
เอาละและกิจกรรมครั้งนี้นะลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนให้คะแนน
ครับ
ครับ
ถ้าใครได้คะแนนสูงสุดคนนั้นก็จะได้เป็นพนักงานดีเด้อ
ดีเด่น
ดีเด่น
ดีเด้อดีเด้อ
เดี๋ยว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 เบาๆครับ
อะไร
ขนาดเราเอ่ยชื่อเขานะครับ เขายังไม่รับรู้เลยครับ ผมว่าอาจารย์เขาถอดจิตไปแล้วล่ะครับ
ไหน
โอ้ย ยังงีบยังงีบอยู่
อย่าไปจับอย่าไปจับกล้องอย่าไปจับ เอาละเมื่อกี้ที่บอกแล้วไงว่ากิจกรรมนี้นะลูกค้าจะเป็นคนให้คะแนน
ครับ
ครับ
และเกิดใครได้คะแนนสูงสุดคุณก็จะได้เป็นพนักงานดีเด่น
โอ้ยผมเลยผมเลย
จะได้โบนัสพิเศษ
ไอ้
โห
นะเมื่อพร้อมแล้วงั้นพวกเราเปิดร้าน
นะ
ดา ว
โอ้โหตีแล้ววะ
มีหน้ามีหน้าแอบเอาไปเก็บ ดูแลร้านแล้วก็ต้อนรับลูกค้าด้วยให้เขาประทับใจเข้าใจไหม
ครับผม
ดีมาก
ตีสองเด้ง
ผู้จัดการไปพักผ่อนนะครับเพิ่งฉีดวัคซีนมาครับ
ครับผม
นี่วัคซีนนะ
วัคซีนบาดทะยัก
เออใช่ใช่
เข็มที่สามละ
มีบัตรทลิงนะ ดูแลไว้เดี๋ยวดูแล
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เราเดินทะลุกระจก
อ้าว เอ้าเอ็งเดินทะลุกระจกได้ไหมเหรอ
เอาเอางี้
เอ้า สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นยินดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่พูดไม่ทันไอ้นี่พูดไม่ทันไอ้นี่พูดไม่ทัน
ขอขอขอ
ไอ้นี่พูดไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอความพร้อมเพรียงหน่อยครับ
เออรอตัวหน้าด้วย
เอา
เออ
อ่า
มาไป
เมื่อกี้บอกแล้วไงสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า
นี่นี่ไงครับลูกค้าเริ่มประทับใจ
ใช่ครับ อันนี้ผู้จัดการใช่ไหมครับ
ครับผม
ลูกลูกน้องคนไม่มีความเพียงพอคุณทำให้เขาดูดีกว่า
อ่ามามามา
ดูนี่ ถอยไป
อ่าดูพร้อมกันครับสองคนนี่พร้อมกัน
มันเข้ามาครับสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ศูนย์บริการ
ออโต้แบกได้ได้ได้
เห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องตีเองได้ เอาดีดี
ได้ครับ
อ๋อสวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวลูก
ครับผม
เมื่อกี้ผู้จัดการเข้ามา
น้องดูแล
ได้ครับ
ทางไหนครับ
ผมเข้ามาทางนี่ประตูลับ
อ๋อไม่ได้ทะลุกระจกมาใช่ไหมครับ
ไม่เมื่อกี้รีบโดนตะปูเกี่ยวเชื้อไม่เข้า ไปดูแลด้วย
อ่า
อ่ะ
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครัั
สวัสดีคร บ
บ
ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
ออโต้แม็กศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่ง ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับครับ
อืมโอ้โหบริการดีนะพูดจาชัดเจน
บอกเข้าไปเราชื่ออะไรเออ
แนะนำหน่อยฮะ แล้วสมมติชื่ออะไร
สมเพศ
อ๋อ
อ่ะบอกเข้าไปเราชื่ออะไร
ขอโทษครับงั้นผมขออยู่ด้วยเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับอยู่เป็นเพื่อนกันครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อนี่ผู้จัดการร้านใช่ไหมครับขอแนะนำตัวให้รู้จักเลยผมในนามของสมเพศ
ครับผม
ผมเวทนา
ครับผม
งั้นผมไปก่อนดีกว่าครับทำไมครับกลัวจะอนาถาด้วย
ทำไมฮะ อ่าอันนี้ชื่อผมสองคนครับ
เฮ้ยผมอยู่ดีกว่าไหมดีครับโอเคครับโอเค
อยู่ดีกว่าครับเออวันนี้ผมมา ถ่วงล้อครับ
ผมจะมาถ่วงน้ำครับ
ไม่ใช่ฮะผมเนี่ยอาจจะมาเปลี่ยนน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
อืมผมจะเปลี่ยนน้ำมันพรายฮะ
ส่วนเพื่อนผม
เอามันบัง
มีอะไรประทับใจบ้างครับ
เอาไปเลยพี่
ครับผม
เอาไหมเอาไหม
คือสำหรับสมาชิกบัตร พี ที Max Card นะครับใช้บริการครบ สามพัน บาทรับคูปองชิงน้ำมันทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทเลยครับ
หมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีแค่นี้เหรอน้อง
คุณลูกค้าครับฟังครับก็คือในช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะครับต้องรีบนะครับเพราะว่าเรามีรางวัลใหญ่รออยู่อีกสามรางวัลครับ
อะไรครับ
เป็นบัตรเติมน้ำมันครับ หกหมื่น บาท เก้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสน บาทครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะเออ
ครับผม และนี่นะครับตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดูแลดุจ วี ไอ พี มีคะแนนให้ด้วยครับ
อ๋อมีคะแนนที่ยังไงพี่ไม่เข้าใจ
ยังไงครับ
คะแนนเรามีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบคะแนนครับ
อ๋อ
ศูนย์ก็คือแย่
อ๋อ
ห้าต้องปรับปรุง
อ๋อ
เจ็ดดีพอใช้แล้วก็สิบนี่ดีเยี่ยมครับ
โอ้โหอย่างนั้นน้องโอ้โหบริการดีอย่างนี้เอาไปคนละสองร้อยคะแนน
โอ้ยขอบคุณ
เฮ้ย
ผู้จัดการเอาไป
ครับ
ห้าสิบคะแนนเลยให้เปล่าๆเลยให้เฉยๆเลย
เอาอย่างนี้แล้วผมจะร่วมกิจกรรมได้ยังไงล่ะครับ
ก็เพียงมาใช้บริการที่ออโต้แบทของเราเท่านั้นเองครับนี่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เรามีมุมประทับใจให้ครับนี่มาตรงนี้เลยครับ
เฮ้ย
อ๋อมีมุมประทับ
โอ้แบบ
นั่งได้ครับ
ใจเลยฮะ
โชว์รูม
นั่งได้
เชิญประทับเลยครับ
นั่งได้ครับ
ครับผม
อ๋อเป็นมุม
เชิญเลยครับนั่งได้ครับ
มีการบริการไหมครับผู้จัดการ
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยสบาย
เออ
เอ๊ะก็แค่เก้าอี้นั่งแล้วมาประทับใจตรงไหนครับ
ทับใจมีอะไร
ท่านจะผ่อนคลายมากขึ้นฮะ
ทำไมฮะ
ครับผม
อาสมมติผมมาเนี่ยเหนื่อยร้อนๆเนี่ยผมต้องทำอะไร
อ้าวไม่ต้อง
ต้อง
ไม่อยาก
ได้รับอะไร
ห่วงครับเราให้กินโดนัทคนละอันเลยครับ
ว้า
ใช่สิยางรถยนต์นะผู้จัดการ
ครับผมล้อเล่นร้านนี้ตลก
ครับผม แต่ว่าอันนี้อร่อยครับ
โอ้ยเอาออกขอโทษเอาเอาไม่เอาไม่ออกติดครับ
แต่ว่ายางอันนี้อร่อยนะครับ
อร่อยยังไงฮะ
ทำไม
เพราะนี่ครับมิชลินรับรองครับ
ไม่ใช่อาหาร
ไม่ใช่มิชลินสตาร์
อ๋อเหรอครับ
เออ
คือ
คุณทำอะไรกันฮะแถวนี้น่ามาซื้อบ้านอยู่
ทำไมครับ
เงียบดีเหลือเกิน
ฮะ
นี่เขาเล่นมุกขนาดนี้บอกเงียบ
อ๋อเหรอครับ
เงียบอย่างนี้สร้างสุสานดีกว่าครับ
เออ
ผู้จัดการนี่ประทับใจบริการ
บริการหน่อย
ครับผม
ครับ
กำลังจะบอกนี่ครับว่าถ้าคุณลูกค้ามาเหนื่อยๆด้วยนะครับเราก็มีผ้าเย็นบริการให้ครับ
อ่ะ อ่ะผ้าเย็นมาสิมาสิ
อ่านี่ผ้าเย็นครับ
พร้อมไหมครับรับผ้าเย็นนะครับ
ครับ
รับผ้าเย็นครับ
อ่ะผ้าเย็น
เช็ดด้วยฮะ
เช็ดครับดีครับ
อุ้ยตายแล้วน่าอิจฉาจังเลยอ่ะทำไม
อิจฉาก็ทำไม
ทำไมเขามีพยาทำไมผมไม่มี
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้บรรเลงเอาผ้าเย็นมาอีกผืนนึง
ฮะ เตรียมมาผืนเดียว
ขอโทษคุณลูกค้าด้วยครับผ้าเย็นมีผืนเดียวอีกผืนเป็นผ้าคีริ้วเอาไหมครับ
เสียดาย
อ่าไม่ได้ไม่ได้
นี่เย็นมากครับเย็นจนหิมะเกาะเลยครับ
โอ้โห
ครับอัน
บริการดีมากฮะ
อันนี้ขอขอขอเป็นน้ำสักขวดได้ไหม
อ๋อน้ำเหรอครับอ๋อน้ำเย็นๆได้ครับบรรเลงครับ
ครับ
เฮ้ย เป็นไง
อืม
ชื่นใจเฮ้ยเย็นมันเย็นมันเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น
มันเย็น มีอะไรมีอะไรครับคุณลูกค้า
คุณเอาน้ำอะไรให้ผมกินเนี่ยอ่ะกินแล้วมันรู้สึกมันไม่สบาย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงเนี่ยคุณทำอะไรเพื่อนผมเนี่ย
ไอ้นี่ไปเลย
ทำไมไม่สบายอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำเป็นสิริมงคลนะครับหลวงพ่อปลุกเสกให้นะครับ
ฮะ
เป็นน้ำมนต์นะครับผสมกับน้ำแร่
แล้วตอนน้ำมนต์ให้เพื่อนกินบ้าปะเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
กินอึกแรกรู้สึกไงครับ
รู้สึกร้อนอกร้อนใจ
อึกที่สอง
ขั้นเนื้อขั้นตัว
อึกที่สาม
จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอาการเขาเป็นอย่างนี้ เฮ้ยคุณทำอะไรกับเพื่อนผมเนี่ย
ใจเย็นครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาได้เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคุณเป็นอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่ลักษณะนี้คุณต้องเป็นคนละครึ่งแน่นอนเลย
ครึ่งอะไร
ครึ่งผีครึ่งคน
อ่านี่คุณไปเล่นอะไรกับเพื่อนผมเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ยผมให้ศูนย์
เออ
double ศูนย์
ใช่
เพื่อนคุณทำ
มันมีอะไรที่บริการที่มันบันเทิงกว่านี้ไหม
เออ
อยากบันเทิงเอาแบบเต้นไหมฮะ
ฮะ
เอาไหมสนใจเต้นไหมฮะ
dancing
มีเต้นเหรอ
ผมมีสวยๆให้เลย
สวยๆ
สองคนนี่เลือกกันนะ
นางรำจากเมื่อก่อนนี่ป่าสักดัง
เฮ้ย
ป่าสักดาราน้อย
แล้วก็ ดาราน้อย
ดาราน้อยที่
ชลบุรี
สระบุรี ดาราน้อยชลบุรีเออเออป่าสัก
เออ อะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
ป่าสักสระบุรี
นั่น แค่นั่นแค่ป่าสัก
อันนี้ป่าอะไร
ป่าช้า
อ่าป่าช้าอยู่นี่
เป็นหางเครื่องจากเวทีทุบเลย
เวทีไทย
เวทีทอง
เขาทุบไปแล้ว
อ้าวเวทีไทยเวทีทอง
อ๋อ
ทุบเวทีไทย
บังเสล
ไปใช่
เออเอาบังเสลมาเลย
อ๋อมามา
ไปเลยแดนเซอร์มาเลย
บังเสล
นี่เวทีทอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมมือ ผมมือครับคุณลูกค้าผมมือ
โอ้ย ผู้จัดการ
เป็นไงครับ
ที่แรกผมนึกว่าคุณล้อเล่น
อ่า
นึกเอาพวกหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่มาหลอกผม
ไม่มี
โอ้โหอันนี้คุยกันนะนางเราฮะ
สวยมากเดี๋ยว เดี๋ยว ขอคล้องมาอะไรหน่อยครับ
<laughs>
คนละมาลัยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กูบอกนะ
จัดการครับ
มีอะไรครับคุณลูกค้า
แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ส่งมา
ใจชอบคนไหนเข้าไปได้เลย
เออ
โค้งโค้ง
น้องครับน้องสวย
ค่ะ
เซ็กซี่
ค่ะ
น่ารักถามจริงอ่ะ มีแฟนหรือยังจ๊ะ
อ้าว
มีแฟนยัง
ฉันหนูเหรอ
จ้า
จริงเปล่า ไอ้
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
นั่นแหละ น้อง พี่อ่ะ ไม่ได้ชอบรูปร่างเขา
ชอบอะไรคะ
พี่ชอบใบหน้าเขา
อ๋อใบหน้าเขาสวย
ไม่หน้าเขาเหมือนพ่อพี่ ผู้หญิงชอบผู้หญิงหน้าเหมือนพ่อ
โห
บอกตรงๆเลยชื่อน้องอะไรนะติ้งโหน่ง
จ้ะ ติ๊งโหน่ง
เลิกงานแล้วมีใครไปส่งหรือยัง
พี่จะไปส่งหนูเหรอ
กูก็ไม่กล้า
อ้าว
ทำไมล่ะครับคุณลูกค้า
พี่จะเต้นเนี่ยทำไงน้อง
อ๋อ เริ่มต้นเลยก็ไปโค้งน้องเขาได้เลยครับรอบนี้เราเปิดให้ฟรีครับ
เปิดฟรี
เปิดฟรี
เปิดฟรีครับ
เปิดฟรีเต้นกับใครก็ได้
กับใครก็ได้ครับ
โค้งกับใครก็ได้
ครับผม
ดนตรีมา
ซัดเทเต็มที่เลย
ป้าจ้า ไก่ตอบออโต้แบกคอมโบจ้า
มาค่ะมาค่ะ มาเลยมาเลย อ้าว โอ้ย
แหม หมดรอบซะได้
ยังไม่ได้ออกสเต็ปเลยเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้เอาสเต็ปเลย
อันนี้ยั่วยั่วก่อน
เฮ้ย ศูนย์นี้เขาบริการดีว่ะ
บริการยังไงคะแนนผม
ครับผมก็คือรอบต่อไปเนี่ยเป็นของคุณเวทนาครับเพราะว่าคุณเวทนาเนี่ยใช้บริการไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
อ๋อ
ก็ได้สิทธิ์โค้งหนึ่งเพลงครับ
ไม่ใครเต้นกับฉันเลย
โอเคดนตรี
เต็มที่เลยครับคุณเวทนา
เขาเต้นได้ด้วย
คนครับ
คนไหนคะ นี่นะหนูนะ
มีอะไรหนูกลัวอะไรกลัวอะไร
หมดรอบ เฮ้ย
ตกใจเมื่อกี้ หนูเห็นเห็ดหูหนู
ฮะ
เฮ้ยน้องทำไมเพื่อนพี่เต้นน้อยจังอะ
แล้วมันได้แป๊บเดียวได้ปิ๊ดเดียว
ก็ คือว่าเขาใช้ไปแค่ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน ก็ได้หนึ่งรอบครับ
อ๋อพันเดียวได้หนึ่งรอบโอ้โห
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้สิบพี่พี่พี่ทำไปสามพัน พี่ขอสามรอบ
อ๋อได้เลยครับ
คนเดียวสามรอบ
ครับผม สามพัน ก็สามรอบจัดไปเลยครับ
ดนตรี
ดนตรีนะ
นั่นอะไร
หนูนะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
หมดไปแล้วครับสามรอบ เฮ้ยอะไร
อุ้ย
โอ้ย
ลูกค้าเส้นยึดเอาลูกค้า
เก่งรัดเก่งรัดผู้จัดการครับ
น้อง ครับผม
อะไรฮะมันคืออะไรฮะอะไรสามรอบตรงไหน
เอ้า
นี่ผมได้เก้าเดียวเองนะเนี่ย
สามพัน
ก็เมื่อกี้นี่พี่ไม่ได้ยินเหรอครับ
มันสามรอบตรงไหน
เอา เอาช้าๆชัดๆนะครับ
เออ อย่าโกงกันดิครับ
ไม่โกงครับตั้งใจฟังนะครับ
ตั้งใจครับ
ครับ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร สามปิดก็สามรอบครับ
อ่า
โอ้โห
ทำไมมัน
ถ้ามาเร็วขนาดนี้นักดนตรีไม่ได้กันเหนื่อยตายหรอครับเอางี้ดีกว่าถ้ามาเร็วขนาดนี้ผมเหมาแบบนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเอารถผมทั้งคันนะครับ
ครับ
ไปรื้อออกให้หมด รื้อทุกชิ้นแล้วประกอบใหม่เลยนะครับ
อ๋อ
เอาแบบนั้นเลย
ยอมเสียเวลา
ยอมเสียเวลายอมเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่รอบก็ได้ขอให้ผมเต้นกับน้องเขา
ค่าใช้จ่ายไม่อั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
งั้นเอานกหวีดไป
ไม่ต้อง
ทำไมฮะ
แล้วจะเอาที่ไหนเป่า
พี่เอมี
อุ้ย ตายแล้ว
เตรียมมา
เฮ้ยเอามาได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เป่าเองพี่อยากจะหยุดเต้นมาอะไรเดี๋ยวพี่เป่าพี่เอง
โอ้ยเอาเขาเหมานะ
หนูก็อยากเต้นอยากเต้น
แต่พี่ เหมาน้องสองคนเลย
โอ้ได้ค่ะ
เต้นคู่กับพี่
ได้ค่ะ
ลุงไม่แบ่งไม่แบ่งให้เลยวะ
ไม่ต้องมีหน้าที่เดี๋ยวใครเข้ามาขู่เลย ใครมายุ่งนะ
เฮ้ย ยังไม่ได้เข้าเลย
ก็อยากเต้น
เคลียร์เคลียร์
เออ
ได้เลย
เก็บไว้เก็บนกหวีดไว้
น้องเต้นกับพี่
ค่ะ ไม่มีใครค่ะ
ดนตรี
ให้อาจารย์ออกถ่ายละครมา
ค่ะ
เต็มที่
ไปค่ะ เยอะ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 
น้ำพี่ป่ะ
เยอะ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  ลากไปหมุนไปหมุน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  เออหมุนไปหมุนไปตีลังกาตีลังกา อ้า
ไหวป่ะพี่ไหวเปล่า
ว หมุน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  ไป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 เออ ลากไปหมุนไปหมุนไป เออ
เอ้ย โชว์จระเข้
เวียงไปเวียงไป
เขาชอบเขาชอบ
หมุนหมุนหมุน
เอาเฮ้ย
ก็อ้าว
โอ้โหเต้นคุ้มเลย
เป็นไงเป็นไง
สุดยอดเลยครับอึดมากเลยครับ
เองสองคน ครับ เอาไปสิบเลย
โอ้โห
โอ้ย
เอาไปสิบคะแนน
สิบนิ้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ถ้าไปเคยเล่นปากคลองตลาดไหม
ไม่เคยฮะ แล้ววันนี้
พี่จะไปเซลอะไรเขาล่ะ
ร้านน้ำปลาร้านะฮะเชิญยิ้มของเรา จะมีคุณเคยไปเล่นเปล่า
ไม่เคยไม่เคยไป
เอาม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 า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขียนเสือให้วัว
ดัง
ไอ้ตัง
ให้ทำไมอ่ะ
ไปแล้วหยุด
ไปแล้ว